ปรางเผยบทเรียนความรักที่ผ่านมา เรียกว่าเป็นนางเอกสาวยิ่งโสดก็ยิ่งสวยจริงๆสำหรับปราง กัญญ์ณรัณ ที่หลังจากเธอเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มโต้ง ทูพี ปรางก็ได้หันมาโฟกัสกับงานอย่างเต็มตัว และพร้อมเดินหน้า move on จากรักครั้งเก่าแล้ว ปัจจุบันทั้งสองยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของปราง จะเห็นได้ว่าเธอนั้นมักจะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านทาง อินสตาแกรม ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด แถมช่วงนี้เธอนั้นยังมีรอยยิ้มที่น่ารักและสดใสมากขึ้นทุกวัน ล่าสุดปรางได้ออกมาเปิดใจในรายการเจคิมกินรอบวง ว่าเธอนั้น move on ไปข้างหน้าแล้ว พร้อมกับเผยบทเรียนความรักที่ผ่านมาว่า ชีวิตคู่ความรักอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ชีวิตคู่ประสบความสำเร็จได้ ต้องมีความเข้าใจในตัวตนของแต่ละคน การเสียสละและการรักษาคำสัญญา หนูให้ความสำคัญ และเป็นคนชอบให้โอกาสคนเสมอ แต่ถ้าเคยได้รับโอกาสนั้นแล้ว กลับมาผิดซ้ำจุดเดิม อันนั้นแหละคือจุดแตกหักเราจะรู้ว่าสิ่งไหนควรจะรอให้เขาเปลี่ยน และสิ่งไหนที่เราควรไม่ต้องรอ ส่วนคนเก่าที่เลิกกันไปตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน พูดคุยกันบ้าง ถ้ามีความรักครั้งใหม่ขอเป็นความรักแบบเรียบง่าย ขอเป็นคนที่เข้าใจกันให้เกียรติกันจริงๆ และสนับสนุนกัน เราอยู่ในจุดที่ไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ